ทรัพย์นะครับในนามรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคได้มีการพูดคุยกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง ได้มีการลงคะแนนเลือกตั้งไปเมื่อวันที่สองที่ผ่านมานะครับ ในขณะนี้เนี่ยเราเป็นความเรามีความกังวลครับว่าจะครบ สามสิบ วันตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะต้องเปิดรัฐสภานะครับ แต่ว่าขณะนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่ไม่สามารถที่จะเปิดประชุม สภาในนัดแรกได้
มีการ กล่าวหานะครับ โดยมาตรา ยี่สิบ เป็นไปตามพรบร่างประกอบนะครับ การเลือกตั้งก็คือ ในมาตรา ยี่สิบ เนี่ย ข้อกล่าวหานะจงใจไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือกระทำการอื่นใดเพื่อขัดขวางมิให้การ เป็นไปตามกฎหมาย อันเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ตามพรบและการปฏิบัติหน้าที่ ในส่วนของ
ที่ผ่านมานะครับ ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ใกล้บ้านหรือว่าในพื้นที่ ของท่านนะครับ โดยเข้าดำเนินคดีแจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวน เพื่อที่จะเอาผิดต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ในสองประเด็นด้วยกันอย่างที่ท่าน วิชาญได้พูดไปแล้วนะครับ หนึ่งคือเป็นเจ้าพนักงานตำแหน่งกกตเนี่ยมีกฎหมายรองรับอยู่ ว่าจะต้องดำเนินการจัดการเลือกตั้งปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ และข้อหาข้อกล่าวหาที่สองครับก็คือจงใจกระทำหรือละเว้นการกระทำโดยทุจริตหรือประพฤติมิชอบก็เป็นการกล่าวหาทั้งสองข้อหานะครับ
เกี่ยวกับการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ไม่ได้สามารถที่จะดำเนินการให้กระบวนการของการเลือกตั้งสำเร็จนะครับเพื่อนำไปสู่การมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็สามารถที่จะเปิด สภาเพื่อ นำไปสู่การบริหารราชการต่อไปเนี่ยนะครับ มันสร้างผลกระทบ มากทีเดียวนะครับการกระทำ ของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ยังไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้สำเร็จรุ่ล่วงนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายจากประเทศนะครับเนื่องจากรัฐสภานั้นมีกฎหมาย รัฐสภาเองนั้นต้องรอนะครับที่จะต้องเข้าแก้ไข เข้าปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมนะครับกฎหมายต่างๆเนี่ยซึ่งมีความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาประเทศเราต้องเปิดประชุมร่วม รัฐสภา การประชุมร่วมรัฐสภานั้นมีความสำคัญครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราต้องพิจารณาข้อตกลงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านก็ดีกับต่างประเทศอื่นๆก็ดีเนี่ย ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าขายระหว่างประเทศนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังจะเกิดความเสียหายแก่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็พรรคการเมืองจำนวนมากด้วยนะครับ ทั้งๆที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเองนั้นเนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะครับ ท่านมีอำนาจหน้าที่เป็นผู้ควบคุมและก็ดำเนินการจัด หรือจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นไปด้วยความสุจริตและก็เที่ยงว่ายังไม่มีการดำเนินการให้เป็นไปตามบทบัญญัติดังกล่าวนะครับ โดยการกระทำผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ดำเนินการอยู่ขณะนี้เนี่ยดูเหมือนจะเข้าข่ายความผิดนะครับฐานเป็นเจ้าพนักงานตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งร่วมกันกระทำการอันไม่ชอบตามหน้าที่ด้วยหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลกระทบจากกระบวนการการทำงานที่ไม่สำเร็จของท่าน เพราะฉะนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านจะรับผิดชอบเรื่องเหล่านี้เนี่ยไหวหรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีกฎหมายอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ทั้งกฎหมายที่ค้างการพิจารณา กฎหมายที่รอการปรับปรุงแก้ไขอยู่ในสภาจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประชาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับต้องใช้รัฐสภาพิจารณาความเห็นชอบ การทำให้ประเทศถูกแช่แข็งเนี่ยไม่ทราบจะแช่แข็งเพื่อรออะไรนะครับ มาสามเดือนแล้วเนี่ยมีผลอย่างไรอยากให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้นึกถึงเรื่องนี้นะครับ